สวัสดีค่ะทุกคนว่านนะคะจาก Bangkok Plants by Wipada ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะเราก็จะมาอัปเดตกันค่ะว่า Pink Princess ที่เราได้ชำนะคะจากคลิปที่แล้วนะคะเป็นยังไงบ้าง คลิปที่แล้วนะคะเราได้ชำน้องนะคะเป็นเวลา 2 สัปดาห์ในน้ำค่ะแล้วก็ ชำน้องลงในดินนะคะตอนนี้ก็เป็นเวลา 2 สัปดาห์แล้วอีกเช่นกันค่ะจะมาดูว่าน้องมีพัฒนาการยังไงกันบ้างนะคะ สำหรับน้องเริ่มต้นที่ต้นเล็กของเราก่อนเลยดีกว่าต้นเล็กของเรานะคะจะให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนี่น้องมีใบใหม่ออกมาแล้วนะคะจากคลิปที่แล้วยังไม่มีเนาะแล้วก็ใบใหม่ใบที่2กำลังจะตามมาค่ะเห็นกันไหมอ่ะเป็น ยอดแหลมๆเนี่ยค่ะใบที่2กำลังจะตามมาแล้ว ส่วนต้นใหญ่ของเรานะคะคือต้นนี้ นี่ใบใหม่ก็ออกมาแล้วเหมือนกัน สีแบบเข้มมากนะคะแล้วก็น้องก็แอบมีด่าง หลังใบนะคะ ด่างใต้ใบ แอบด่างนะคะน้องขี้อายนิดนึง <laughs> ค่ะก็ โอเคแหละใบใหม่ออกมาแล้วสวยแน่นอนรอดแน่นอนนะคะ หลังจากนี้เนี่ยเราก็จะมาอัปเดตต้นแม่พันธุ์นะคะที่เราได้ตัดไป ก็จะเป็นแม่พันธุ์ของเจ้าต้นใหญ่ต้นนี้ค่ะ รอยตัดของเราอันไหนนะตัดหลายอันเลยก็ <laughs> รอยตัดของเราก็จะเป็นรอยนี้ค่ะ นี่ จะเห็นว่าพอเราตัดไปนะคะเขาก็จะมียอดใหม่นะคะงอกขึ้นมาเต็มเลยนะคะ ในระยะเวลา1เดือนที่ผ่านมาค่ะหลังจากที่เราตัดเจ้ายอดนี้ออกมานะคะก็มียอดใหม่งอกออกมาค่ะซึ่งเราก็ได้ทำการตัดอีกแล้วเหมือนกันนะคะ บ้านนี้ขยันตัดเนาะก็เป็นยอดนี้ค่ะนี่กำลังชำในน้ำอยู่ เราตัดยอดใหญ่แล้วเราก็ตัดยอดนี้นะคะแล้วตอนนี้เขาก็ แตกยอดใหม่อีกแล้วค่ะเต็มเลยเนาะ เราคิดว่าพอเขาใหญ่เดี๋ยวเราก็จะตัดอีกค่ะเราชอบตัด <laughs> นะคะอ่ะทีนี้ อัปเดตเรื่องใบกันไปแล้วว่าน้องใบแข็งแรงสุขภาพดีนะคะออกใบใหม่กันแล้วทั้งสองต้น ก็จะมาอัปเดตดูกันว่ารากที่ลงไปอยู่ในดินแล้วเนี่ยเขาเติบโตมากขึ้นแค่ไหนนะคะแล้วก็จะทำการเปลี่ยนวัสดุปลูกให้น้องนะคะเป็นมะพร้าวสับกับเพอร์ไลท์ค่ะ หยิบอุปกรณ์นิดหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวลองแกะจากต้นเล็กก่อนเลยดีกว่าเนาะลองเทน้องเขาออกมาดูว่าเขาเป็นยังไง ฟึบ โอ้ยโหทุกคน ทุกคน2 อาทิตย์เองทุกคนเห็นไหมจากตอนแรกที่เขาแบบมีรากนิดเดียวอ่ะ โอ้ยตอนนี้รากแบบ รากยาวมาก แบบเราไม่ต้องแกะข้างในดูแล้วอ่ะ คือข้างในคือแบบยาวแน่นอนอันนี้คือรากเดินดีเต็มกระถาง แข็งแรงแน่นอนต้นไม้บ้านเรา1ต้นเสร็จไป วางน้องไว้ก่อน เดี๋ยวจะให้น้องลงกระถางใหม่นะคะที่ใหญ่ขึ้นนะคะน้องจะได้โตเร็วๆมาถึงยอดชำที่ใหญ่ของเราบ้างนะคะยอดนี้เดี๋ยวขอเทก่อน ขยับนิดนึง สำหรับต้นนี้จะเป็นยังไงหน้ารากจะเยอะไหม2 อาทิตย์เองทุกคนรากแบบเยอะมาก โอ้ยค่อนข้างจะออกยากนิดนึง ค่อยๆค่อยๆค่อยๆออก เอาไม่ออกอะทุกคนแป๊บนึงนะ อึบความออกมาแล้วโอ้โหทุกคนต้นใหญ่เขาก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันนะ นี่จะหงายให้ทุกคนดู นี่ค่ะ ดูราก เห็นไหมอะ ถ่ายตอนคืนนะคะจัดไฟเองอาจจะแบบเงาเยอะนิดนึงนี่เห็นไหมคือไม่ต้องแกะดูข้างในแล้วอะรากคือแบบเต็มที่มาก2 อาทิตย์สุดยอดจริงๆนะคะ อ้าว ต่อไปเดี๋ยวเจ้าต้นใหญ่อะค่ะเรายังไม่ได้ซื้อกระถางใบใหญ่มาเนอะเราก็จะลงไซส์เดิมแหละ ก็เอาดินเก่าเขาออกนิดนึง โอ้รากดีมากทุกคน แสดงว่าวิธีการชำในบ้านของเรานะคะชำไว้ในน้ำ2 อาทิตย์แล้วก็ ลงกระถางเนี่ยมันดีกับน้องเขามากๆเลยนะคะน้องไม่มีทิ้งใบไม่มีอะไรเลยใบทั้งหมดยังแบบอยู่ครบสมบูรณ์อ่ะ เดี๋ยวเราขอขยับ น้องนิดนึง โอเคแล้วก็นี่นะคะเป็นวัสดุปลูกที่เราผสมไว้อ้าวป้ายล้ม เดี๋ยวเอาป้ายขึ้นมาก่อนเดี๋ยวไม่รู้ว่าเป็น Bangkok Plants by Wipada <laughs> เอาป้ายขึ้นมาก่อนป้ายล้มโอเค อ่ะนี่ค่ะอันนี้เป็นวัสดุปลูกนะคะอย่างที่เราเคยบอกกันไปในคลิปแรกนะคะว่าเป็นมะพร้าวสับผสมกับเพอร์ไลท์ค่ะประมาณอย่างละครึ่งๆเนาะก็ลองผสมกันดูนะคะว่าบ้านไหนชอบแบบไหนเนาะ โอเคเอาต้นเล็กของเราลงหมดเลย อุ้ยรากดีมากทุกคน ดูสิให้ดูอีกทีดูเด็โอ้โหยาวเฟื้อยรอดแน่ๆแบบเนี้ย ไม่มีทางตาย บอกเลย แล้วก็ใส่วัสดุปลูกของเราเพิ่มลงไป โอเค ก็ง่ายๆค่ะเพื่อนๆ ก็ปลูกลงไปเลยวัสดุปลูกตามที่เรา เคยบอกกันไว้นะคะเป็นกับมะพร้าวสับกับเพอร์ไลท์นะคะอย่างละว่าผสมอย่างละครึ่งๆอ่ะดูอัตราส่วนแล้วก็ประมาณ เนี่ยค่ะประมาณที่ให้ดูเนี่ยประมาณอย่างละครึ่งเนาะ อ๋อแล้วก็ ตอนที่เราจะเล่าให้ฟังตอนที่เราเอาน้องลงกระถางใหม่ๆค่ะหลังจากคลิปที่แล้วเนาะสองสามวันแรกอะค่ะเราก็ รดน้ำเขานะคะค่อนข้างจะฉ่ำนิดนึงเนาะเพราะน้องเพิ่งขึ้นมาจากในน้ำนะคะเราจะให้เขามาอยู่แบบแห้งๆเนี่ยเขาจะปรับตัวไม่ทัน 2-3 วันแรกอะเราก็รดน้ำชุ่มนิดนึงฉ่ำนิดนึงนะคะให้เขาได้ปรับตัวนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็รดห่างออกมานะคะให้เหมือนรดต้นใหญ่เนาะก็คือ 2-3 วันครั้งหรือจนกว่าวัสดุปลูกจะแห้งนะคะนี่เสร็จแล้ว1ต้น เห็นไหมสวยงามลงกระถางใหญ่แล้วนะคะ สวยมาก ชอบมีใบชมพูอ่ะอีกต้นหนึ่งดีกว่า โอ้ยรากแข็งแรงมากทุกคน เดินทางไปไหนก็รอดแบบเนี้ยใหญ่โตมโหฬารจริงๆน่าจะต้องเปลี่ยนเป็นกระถางไซส์ใหญ่กว่านี้แหละแต่ตอนนี้เราไม่มี <laughs> เรามีไซส์นี้ให้น้องอยู่ไซส์เล็กไปก่อน เดี๋ยว ไม่คิดว่า <laughs> 2 อาทิตย์รากเขาจะเยอะขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวซื้อกระถางใบใหม่มาให้เขาดีกว่า ตอนนี้ปลูกไปก่อน <laughs> ไม่อยากให้น้องเขาลอยเคว้งคว้างนะคะ ใส่ปลูกไปก่อนปลูกไปก่อน โอเค โอ้ยประทับใจมากเลยทุกคน นี่ไม่ได้แกะดูก่อนเลยนะคะ แกะพร้อมทุกคนเลยก็ลุ้นอยู่เหมือนกันว่าเขาจะเป็นยังไง ไม่คิดว่ารากเขาจะเยอะขนาดนี้ ดีมากๆเลย นะคะใส่เข้าไป มะพร้าวสับกับเพอร์ไลท์นะคะ นี่ค่ะ โอเค เรียบร้อยได้2กระถางนะคะ เป็นสมาชิกใหม่2ต้นของเรานะคะ ที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์เลยแหละ แล้วเราก็ประทับใจมากๆเลยนะคะสำหรับ2ต้นนี้เราทำสำเร็จแล้วทุกคนหลังจากทดลองลองผิดลองถูกมานะคะ ก็ ยังไงถ้าเพื่อนๆลองทำแล้วได้ผลยังไงได้ผลแบบว่านไหมนะคะ ก็ลองมาอัปเดตกันให้ดูได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโพสต์คอมเมนต์นะคะใต้คลิปหรือว่าเพื่อนๆจะเข้าไปคุยกันใน Facebook ก็ได้ค่ะ Bangkok Plants by Wipada นะคะ แล้วก็เพจของเรานะคะ Bangkok Plants by Wipada ค่ะ ก็มีจำหน่ายเจ้า Pink Princess นะคะ แล้วก็ Philodendron ตัวอื่นๆค่ะเหมือนเดิม ฝากเพื่อนๆเข้าไปติดตามใน Facebook ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืม Subscribe YouTube ให้ว่านด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย